วันนี้ครูบาเฮงนะก็มาเจอกับ ผู้เฒ่าหรอย นะผู้เฒ่าหรอยอายุ 72 ปีนะเขียนว่า
72 ปี
โครงการผู้เฒ่าสัญจรเก็บขยะสัญจรแม่สายถึงอุบลราชธานี
อันนี้โครงการผู้เฒ่าเก็บขยะ สัญจร จากอำเภอน้ำยืนตอนนี้จะกลับ จากแม่สายเชียงรายถึงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี จากแม่สายคิดฮอดน้ำยืนอุบลจะกลับแล้วครับผมจะกลับ มาหลายวันผมมาจากอุบลวันที่ 22 มกราคมเมื่อนี้วันที่ 11 ก็เป็นเวลา 18 วันพอดี 18 วันพอดี ผมไปถึงแม่สายเสร็จ ถ้ำสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมทองคำ
ทองคำแล้วก็สะพานมิตรภาพ
สะพานมิตรภาพ
พม่าไทย
ไทยลาว
ก็ผมไม่มีพาสปอร์ตผมก็เข้าไม่ได้ได้แต่ยืดคอดูเฉยๆผมก็เจ็บมากขยะตามมานะ
โอ้นิยม สัญจรไปด้วยแล้วก็เก็บขยะไปด้วย
สัญจร ผมก็สัญจรคือว่าจุดประสงค์ของผมนะผมจะมาเที่ยวภาคเหนือ แต่ว่าผมไม่มีตังค์หรอกผมก็อาศัยว่านี่แหละมาเก็บขยะข้างถนนมั่ง
ไม่มีตังค์
FC ให้มั่งแล้วแต่ที่ว่าเขาจะปานีคนแก่คนเฒ่า ผมก็เจ็บมาได้พอได้ค่าน้ำมันมาเนี่ยผมมาจากอุบลเติมน้ำมันถึงแม่สาย600 บาท 600 บาทพอดีเติม